กับการออกกำลังกายนะฮะคุณออกกำลังกายวันนึงยี่สิบชั่วโมงแล้วก็ไม่ออกอีกเลยไปอีกสองอาทิตย์แบบนี้ไม่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าคุณออกวันละนิดครึ่งชั่วโมงนะฮะสมองมันจะเริ่มพอคุณออกไปสักพักตอนแรกก็จะน่าเบื่อแหละทรมานแต่คุณออกไปสักพักนึงคุณรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ออกกำลังกายเลยมันติดไปละนะฮะ อันที่สามครับสำคัญมากคือ คุณต้องบอกตัวเองให้ได้ว่า why why do I do this เช่นออกกำลังกายเนี่ยชัดเจนช่วงนี้เนี่ยผมออกกำลังกายได้แบบสม่ำเสมอสุดๆแล้วผมพบว่า พอเปลี่ยน why สำคัญมากตอนแรกอยากจะผอมมันจะผอมมันจะผอมใช่ไหม ก็ อืมมันก็บางทีมันไม่ผอมบางทีก็เซ็งอะตอนนี้ผมไม่ละ ผมไม่คิดถึงเรื่องน้ำหนักน้ำหนักอะไรละ เพราะว่า เพราะว่าออกกำลังกายและกินอาหารดีเดี๋ยวน้ำหนักมันลงเนี่ยนะฮะนอนดีออกกำลังกายนั่นนะแต่ผมคิดเรื่องอะไรผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะออกกำลังกายตอนนี้คือ อยากจะมีชีวิตที่แข็งแรงไปจนใกล้ๆวันตายหรือพูดง่ายๆคือมีช่วงเวลาที่ไม่แข็งแรง ก่อนตายให้น้อยที่สุด คือไม่อยากป่วยแล้วก็ต้องกินยากระสอบกระแสเป็น สิบยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยฮะ คืออยากจะแบบแข็งแรงไปจนกระทั่งถึง ตอนใกล้ๆจะตายโอเคใกล้ๆจะตายมันต้องวีคอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าอยากจะแข็งแรงไปจนกระทั่งถึงคือมีช่วงที่สามารถเดินเหินโมบายไปไหนก็ได้แข็งแรงพูดจารู้เรื่องเอ่อสมองยังจำเรื่องราวต่างๆได้เนี่ยมีความทรงจำดีอยู่พวกเนี้ยนะฮะจนกระทั่ง ใกล้ๆวันสุดท้ายแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือ why ของผม หลายคนเขาก็จะแบบว่าเออ อยากจะมี เออนี่แหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้ไอ้ที่ why ที่ดีๆเนี่ยคือเกี่ยวกับสุขภาพ อยากสุขภาพดีอยากอยู่เลี้ยงหลานนะฮะอยากมีชีวิตที่มีพลังงานเยอะๆนะครับอยากคล่องแคล่วจะได้เดินเหินไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้เยอะไปเที่ยวได้เยอะนะครับ ก็เลยไปออกกำลังกายนะฮะอยากรู้สึกมั่นใจมากขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากนอนหลับดีขึ้นอ่าบางคนออกกำลังกายแล้วนอนหลับดีขึ้นไม่ชอบการนอนไม่หลับนะครับอยากมีความสุขมากขึ้นหลังจากออกกำลังกายเวลาเราวิ่งเสร็จอะไรเสร็จเราจะมี energy boost นะมีความสุขนะฮะเพราะฉะนั้น why ก็ต้องชัดๆว่าจะเอาอะไรนะครับข้อต่อมาฮะคือระบุอันนี้ความชัดเหมือนกันแต่เอานี้จะระบุชัดลงไปแล้วว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหน นะครับเช่น เราจะออกกำลังกายสามสิบนาที พรุ่งนี้เช้าตอนหกโมงครึ่งเพราะอยากจะรับแดดด้วยจะเดินสามสิบนาทีนะฮะหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับที่ที่ไหนที่ ถนนใกล้ๆบ้าน นะฮะใครอยู่หมู่บ้านก็ตอนเช้าเข้ามาเดินอยู่แล้วใครไม่อยู่หมู่บ้าน แบบผมนี่มันรถมันเป็นถนนแบบ ซอยมันไม่ใช่หมู่บ้านก็อาจจะอันตรายหน่อยนึงก็จะต้องขับรถไป ที่ที่มันมีที่เดินคือสนามกีฬาอะไรแบบนี้นะฮะข้อต่อไปคือจัดสิ่งแวดล้อมให้ดีนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอาหารการกินนะฮะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเอาจัดบ้านอ่ะเอาของที่ไม่ดีเนี่ยออกไปให้หมดตู้เย็นใส่ของที่ดีๆเข้าไว้